บัดนี้วันที่11กุมภาพันธ์พุทธศักราช2568เป็นวันที่40ที่ข้าพเจ้าน,นายธนพัพรผลิตสิทธ์ังกูลขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริศและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยาบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจ,จดจ่อในอัขรพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเธอหนึ่ง,งบทสวดชุม,มนุมที่นาดามัมตาจาักกวาเรสสอัตตราคัชันตุเทวตาสัทธรรมุมนิราชาสาสุนันตตสักโมกัทังสัขขเกเคกามจรเปกิริสิคาราตเตจันตริเข,ขวิมาเนทีเปรตเตจักขามตารุวะนาคขะเนเคหาวัตุมหิเคเต อมมาจยันต um an ุเทวชราทราวิสเมยคาคันทัพนาคาติดทันตาสันติเกยังมูนิวรวาจันังสารวเมสุนันตุธรรมะสวรกาโรอยยมพระทันตาธรรมะสวนกาารอยยมพระทันตาธรรมะสวนกาารอยยมพระทันตาสองบทบูชาพระรัตนไตร อิมินาสการีนะพุทธังอภิปูชยามาอิมินาสการีนะธรรมังอภิปูชยามาอิม ah ินาสการีนะสังฆังอภิปูชยามาสามบทกลับพระตนะไตอรหังสัมมาสัมพุทโธพะวาพุทธังพะกวันตังอภิวาเทมิสวาสาโตพะกวตาธมโมธรรมังนามาสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสางภะคะวังโฆสังคังนำมามิสี่บทสวดนามกรักสิทธิคาถานโมตัสาภะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสาภะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสาภะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสาห้าบทสวดไตสรณะขมนาปาธะ พุทธังสารนังคัชฉามีธรรมังสารนังคัจฉามีสร้างฆังสารนังคัจฉามีตุติยัมปีพุทธังสารนังคัชฉามีทุติยัมปีธรรมังสารนังคัจฉามีทุติยัมปีสร้างฆังสารนังคัจฉามีตัติยัมปีพุทธังสารนังคัจฉามีตัติยัมปีธรรมังสารนังคัชฉามีตัติยัมปีสร้างฆังสารนังคัชฉามีหกบทสวดสัจจกิริยาคาถา อัตถิเมสาระนังอันยังพูดโธเมสระนังว่าดังเอเตนะสัจจวัฒเชนะโสติมีหตุสัพพทานัตถิเมสาระนังอันยังทำมโมมสระนังว่าดังเอเตนะสัจจวัฒเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิมสาระนังอันยังสร้างคมสระนังว่าดังเอเตนะสัจจวัฒเชนะโสติเมโหตุสัพพทาเจ็ดพุทธานุสติ อิติปิโสภะกวาระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขตโวรกวิทูอนุตตรปุริสธรรมะสาลธีสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะกวาตีแปดธรรมานุสติสวาคาโตภะกวาตาธมโมสังติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนายโกปัจจตังเวทิตโปวิญญูหิติเก้าสังขานุสติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาญาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีตีปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาติ่ทางจตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุขราเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆอหุเนยโยปาหูนะโยทักขิเนยโยอัญชลีการณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสาติสิบรัตนสูตร ยานิทาปูตานิสมาคตานิภูมมานิวายานิวาอันตริเคสสะเพวะปูตาสุมนาภะวันตุอาจโทปิสักกะจัสนันตุภาสิตังตัสสมาหิปูตานิสัมเมถสะเพเมตังการโธรรมมนุสิย์าปะชายญาทิวาจารตโตจารันติเยปะริงตัสสมาหิเนรคัตถะอัปปามตายังกินชีวิตตังอิทาวาหุรังวาสะเเคสุวายังรัตนังปะนีตัง นโนสัมมังอธิตัตถะกัเตนะอิธรรมปิพุทเทระตะนังปะนีตังเฮเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุกะยังวิราคังอมตะตังปะนีตังยัตราชคัสสกิยมุนีสัมมาหิโต นาเตนะธรรมเมนะสมาธิกินจิธรรมปิธรรมเมรัตนังปะณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัสดิหูตัวยมพุทธะเสถวบปริวันนะยสุจิงสมาธิมานันทริกัญญ่ามาหูสมาธินาเตนะสมุณะวิชติธรรมปิธรรมเมรัตนังปะณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัสดิหูตัเยปุคาราอัตสาตังปัสสัทธาตตาลิเอตานิยุคานิฮุนติเตทะคือ พักคิเนยยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหาภะลานิอิธัมปิสังเคระตนังปานิตังเอเตนะสัตเจนะสุวัติโหัตัเยสุปายุตามนัสสาทันเฮนานิกามิโนโคตามาซาสนมหิเตปฏิปัตตาอมตะตังวิไคหารัฐามุธานิพุติงอุญชามานาอิทัมปิสังเคระตนังปานิตังเอเตนะสัตเจนะสุวัติโหัตั ยาทินทักคีโรกัตวิงสิโตสิยาจตุพิวาเตพิอาจซ้บาคัมปิโยตัทุปะมังสปุริสังวทามิโยอริยสัจจานิเวชปัสสติอิทัมปีสังเคระตานังปานีตังเยเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยอริยสัจจานิวิภาวายันติคัมภีระปัญเญนะสุเตสิตานิกินจาปิเตหอนติปุสสะปะมตานะเตวังอัตถะรมะมาทิยันติ ิทัมปิสังเคระตานังปะณีตังเอเตนะสัตเจนะสุวติหูตุสหวัสทัสสนะสัมปทาญาตยาสุธรรมาจิตาพวันเตสักายทิฏิวิจิกิจิตันจัสีรปังวาปิญาทัถิกิจิจะตุหะปายหิจะวิปปมุตโตชาจพิทนานิอภพโพ ตตุงอิทัมปิสังเคระตนังปะนีตังเอเตนะสจเจนะสุวัดิโหตุกินจาปิโสกัมมังกโรติปะปะกังกายเนาวาจายุธาเจตสาวะอภพโพโสตัสสะปฏิฉาทายอภพัตตาติธาปัสสัวุตัยอิทัมปิสังเคระตนังปะนีตังเอเตนะสจเจนะสุวัดิโหตุ วนปะกคมเพยทะาผู้สิตาแคริมหานามาเสปะธัตมาสมิงคิมเฮตาโทปะมังธรรมวารังอเทสยินิพานะคามิงปะระมังหิตายอิทัมปิพุทเทระตานังปะนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุวะโรวะรัญยุวะระโทวะราหะโรอนุตตรโธรรมวารังอเทสยิอิทัมปิพุทเทระตานังปะนีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุขีนังปุรานังทวังนัติสัมภวังวิรัตตาจิตตาจิตจิตตายะติเกภาวสมิงเตขีนะพีชาวิรุณหิสันทานิพันติทีรายัทายัมปติปุยทมปีสังเคระตานังปะณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุญานิท้าปุตานิสมาคฆานิภูมิมานิวายานิวะอันตานิเกตธาฆตัง เทวมนุสปูทิตังพุทธังนามาสามาสวัติโฮตยานิธาปูตานิสัมมาคตานิพุมมานิวายานิวาอันตริคเคตถาคตังเทวมนุสปูทิตัางทำมังนามาสามาสวัติโฮตยานิธาปูตานิสัมมาคตานิพุมมานิวายานิวาอันตริคเคตถาคตังเทวมนุสปูทิตังสังฆังนามาสามาสวัติโฮตัวสิบเอ็ด อาตาติอภิริบทย่อสัพพะโรคาวินิมุตโตสัพพะสันตาปวัชิตโตสัพพะเวรมติกันโตนิพุโตจตุวังภวะสัพพีติโยวิวัชันตุสัพพะโรโควินาสตุมาเตภาวตวันตราโยสุขีทีขาโยโาวาภิวัตนาสิริสสนิจังพุทธาปจายโนจตารโรธรรมาวัตันติอายุวัโนสุขังพระรังสิบสองอาทิตตปริยาเยสุ เอวเมสุตังเอกังสมยังะคะวะขายายังวิหารติขายาสิเสสตถิงพิโกสหเสน ตัตาโคภะกวาภิกขามันเตสีสัพพังภิกขเวอาทิตังกินจักิกขเวสัพพังอาทิตังจักคุ้งภิกขเวอาทิตังรูปาอาทิตาจักกูวิญญาณังอาทิตังจักกูสัมผัสโซอาทิตตยยมปิทังจักกูสัมผัสสัปจยาุปัสจติเวทายตังสุขังวาทุขขังวาอทุขมาสุขังวาตัมปีอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคาคินาโทสากินา मोहकिना अति तन जा मरा नेना सके के के परिथे वेहि ही तो वे मनसे ही उपाय से ही अति तंत्रि โสตังอทิตังสัทธาอทิตตาโสตวิญญาณังอทิตังโสตสัมผัสโสอทิตโตยัมปิทังโสตสัมผัสสปัจจยาอุปัจจติเวทะย์ตังสุขังว่าโทขังวาอทุขมาสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคากินาโทสักินามโหหกินาอทิตังชาติยาชรามาราเนนะโสเกหิปาริเทเวหิโทเกหิธมนะเสหิอุปายาเสหิอทิตันติวะธามิ ขานังอาทิตังคันธาอาทิตาขานวิญญาณังอาทิตังคานัสมัสโสอาทิตโตยมปิทางขานัสมัสปัจจยาอุปัสติเวทายตังสุขังวาทุขังวาอทุกขรมสุขังวาตัมปีอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคากินาโทสกินาโมหกินาอาทิตังชาติยาชรามาณเนนัโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมราเสหิอุปายาเสหิอาทิตตันติวัฏามิ ชีวหะอธิตตาราสาอธิตตาชีวหะวิญญาณังอธิตตังชีวหะสัมปัสโสอธิโตยัมปิทั้งชีวหะสัมผัสสพัสสะยะอุปปทติเวทะยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคคีนาโสสกีนาโมหคีนาอธิตังสาติยาศรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกขेหิโสมนเสหิอุปายะเสหิ อาธิตันติวัามิกายโยอาธิตโตปุถะาอาธิตากายวิญญาังอาธิตังกายสัมปัโซอาธิตโตยัมปิทางกายสัมปัสปัจจยาอุปัจติเวทายังสุขังวาทุขังวาอธุขมาสุขังวาตัมปิอาธิตังเกนะอาธิตังอาธิตังราคากินาโทสะกินา โมหะขินาอาทิตังชาติยาชรามารเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนาเซหิอุปายาเซหิอาทิตันติวัฏามิมโนอาทิตโตธัมมาอาทิตามโนวิญญาณังอาทิตังมโนสัมปัสโซอาทิตโตยามปิทังมโนสัมปัสสะปัจจะยาอุปัชติเวทะยิตัง สุขข้างวะทุขขงวาอธุกรรมสุขข้งวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคากินาโทวัสคินาโมหกินาอาทิตังชาติยาชราเมรานีนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวัฏามิเอวังผัสสังภิกเวสุตวาอริยสาวโกจักขุสมิงปีนิพินทติรูเปสุปีนิพินทติจักขุวิญญาเนปีนิพินทติ จักขูสัมผัสเสปินิพินทติยามปิทังจักขูสัมผัสสปัจจยาอุปัจจติเวทายตังสุขังวาทถุขังวาอทุกรมาสุขังวาตัดสมิงปีนิพินทติสสตัดสมิงปีนิพินทติสะเทสุปีนิพินทติโสตวิญญาณีปีนิพินทติโสตสัมผัสเสปินิพินทติยามปิทังโสตสัมผัสสปัจจยาอุปัจจติเวทายตังสุขังวาทถุขังวาอทุกรมาสุขังวาตัดสมิงปีนิพินทติ คานาสมิงปีนิพินทติคันเทสุปีนิพินทติขานาบินญาเนปีนิพินทติขานาซัมผัสเสปีนิพินทติยำปิดทางขานาซัมผัสปัจจยาอุปัตติเวทายตังสุข้งวาทุข้างวาอทุขมาสุข้งวาตัดสมิงปีนิพินทติสิวห้ายปีนิพินทตติราเซสุปีนิพินทติสิวห้าบินญาเนปีนิพินทติสิวห้าซัมผัสเสปีนิพินทตินิ ยำปีทังเฉยวห้าซ้ำปัสสปัจจยาอุปัจติเวทให้ยิตังสุขังวาทุขังวาอทุขมาสุขังวาตัสมิงปีนิพินทติการยักษมิงปีนิพินทติโพธเพสุเปนิพินทติกายวิญญาณในปีนิพินทติการยักษมิตสแทปีนิพินทติยำปีทังกายยักษมปัสสปัจจยาอุปัจติเวทให้ยิตังสุขังวาทุขข้งวา อธุกรมาสุขั้งวาตัสมิงปีนิพินทติมานาสมิงปีนิพินทติธรรมเมสุปีนิพินทติมโนวิญญาณนปีนิพินทติมโนสัมผัสเสปีนิพินทติยำปีทางมโนสัมผัสสััจยาปัจจติเวทายตังสุขั้งวาทุขัางวาอธุกรมาสุขั้งวาตัสมิงปีนิพินทตินิพินทางเวราชติวิราคาวิมุตติวิมุตตสมิงวิมุตตมีติยานังโหติขีนาชาติวุสิตังพัมพัมมาจาริยงกาตังกาลานิ อิทัตตายาติปะชานติติอิทัมโวโจาภควาอัตตมนาเตปิคูภควโตภาสิตังอภินันทุงิมาสมินจาปะนาววยากราณาสมิงพันญามานีตัสสะปิคูสหัสสะสะอนุปัฏายาสเวหิจิตตานิวิมุตตจิงสูติสิบสามอนัตตลักขะสุตัง ဧဝံမ hey, ေသုတံဧ e ကံ ਸਮ ယੰภควာภาร ానసి ยํวิหရတိอิสีปตนే미ခทาเยต த்தர โคภควာ పంచ วัค kiye ภิกขูอมันมาเตสิรูภังภิกขเวอนาถา รูปัญจ์หิทังพิกเวอัตตาอาภวิสานาหิธังรูปังอภัทไหยะสังวัตยาระเพทาจารูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหสิเตย์ยาสมาจะรโคพิกเวรูปังอนัตตาตัสสมารูปังอภัทไหยะสังวัตตินาจารปฏิรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหสิเตย เวทนาหน้าตาเวทนาจ่าิทังพิกเวอาตาอภวิสานิทังเวทนาอภาทายะสังวัตเตยะระเพธาจาเวทนายาเอวังมีเวทนาโหตุเอวังมีเวทนามาโฮสีเตยะสมาจะโคพิกเวเวทนาหน้าตาตัสมาเวทนาอภาทายะสังวัตตินาเจรลาปฏิเวทนายาเอวังมีเวทนาโหตุเอวังมีเวทนามาโฮสีเต สัญญานัตตาสัญญาตหิธังภิกขเวอัตถะอภวิสานหิธังสัญญาอภาทัยสังวัตตยะละเพถะจากสัญญายาเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาโหสิติยะสมาจจะข้อภิกขเวสัญญาอนัตตาตัสสมาสัญญาอภาทัยสังวัตตินจะละภติสัญญายาเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาโหสิติ สังขารานัตตาสังขาราจะให้ทางพิกเวอาอัตตาอภวิสังสูนัยทางสังขาราอภาทายาสังวัตเตยงระเพธาจะสังขาริสุเอวังเมสังขาราหงตุเอวังเมสังขารามาเหสุนติยัตสมาจัตสมาจะโคภิกเวสังขารานัตตาตาสมาสังขาราอภาทายาสังวัตตินาจะรัพติสังขาริสุ เอวังเมสังคาราหุโตเอวังเมสังคารามาเฮสุนเตวิญญาณังอนัตตาวิญญาณังจะหิทังภิกขเวอัตตาอภิวิสนายิ่ทางวิญญาณังอภาทายะสงวัเตยญาละเพทาตวิญญาณในเอวังวิญญาณังหุโตเอวังเมวิญญาณังมาหุสุเตยาสมาจะโคภิกขเววิญญาณังอนัตตาตัสสมาวิญญาณังอภาทายะสังวัตตินาจาระภติวิญญาณใเอวังเมวิญญาณังหุโต เอวังเมวิญญาณังมาโหสิตต an. ังกิงมินยะธะภิกขเวรูปังนิจังวาอนิจังวาติอนิจังพันเตยมปนานิจังทุกข้งวาตังสุขขงวาติทุกข้างพันเตยมปนานิจังทุกข้งวิปารินามาธรรมการลังนุตังสัมโนปสิตุงเอตังมามาเอโสหามาสมมเอโสมีอัตติโนเหตังพันเตตังกิงมินยะธาภิกขเวเวทนานิจาวานิจาวาตินิจังพันเตยมปนานิจัง ตูขังวาตังสุขังวาติตูขังพันเตยมปนานิจังตูขังวิปะรินามาทำมังกังลังโนตังสัมโนปัสสีตงเอตังมามาเอโซหามาสเมเอโซเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมัญญะถภิกเวสัญญานิจาวานิจาวาติอนิจพันเตยมปนานิจังตูขังวาตังสุขังวาติ ตูข้างพันเตยมปนานิตังทุกขังวิปาริณามัธยมังกัลลังโนตังสัมมโนปัสสิตุงเอตังวัมมาเอสโหอมัสมีเอโสมีอัตตาติโนเฮตังพันเตตังกิงมัญญาถิเกเวสังการานิจาวานิจาวะติอนิจาวพันเตยมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติตูขังพันเตยมปนานิจังทุกขังวิปาริณามัธยมังกัลลังโนตังสัมมโนปัสสิตุง เอตังมามาเอโซหามัสเมเอโซเมอัตตาติโนเฮตังพันเตตังกิงมัญญาถาพิกเววิญญาณังนิจังวานิจังวาติอนิจังพันเตยามปะนานิจังทุกขังวาตังวาติทุกขังพันเตยามปะนานิจังทุกขังวิปารินามธรรมังคารังนุตังสัมโนปสิตโงเอตังมามาเอโซหามัสเมเอโซเมอัตตาติโนเฮตังพันเตตัสมาติหาพิกเวยังกินจิรูปังอัติตานาคาตาปัจจุปันังอัจจตังวา พาหิตท ah ้าวโอฬาริกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณีตังวายันโทเรสันติเกวะสัพพังรูตังสัพพังรูปังเนตังมะมะเนโซหะมัสมินะเมโซอัตตาติเอวะเมตังยะธาปูตังสัมะปัญญายะธาตถพังยากาจิเวทนาอาติตานาคตาปัสสุปปนาอาชตาวาปะหิตท้าวโอฬาริกัวาสุขุมัวา อินาวาปนิตาวายาทูเรสันติเกวะสภเวทนาในตังมามาเนสุหามาสมาณเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญาญาทัตพังยะกาติสัญญาอธิตานาคตาปัจจุปนาอชาตาวาพาหิตาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหินาวาปนิตาวายาทูเรสันติเกวะสภสัญญาในตังมามะ เนโซหามัสมินาเมโซอัตตาทีเอวะเมตังยะทธาปูตังสัมมะปัญญายัทธะปังเยเกจิสังขาราอธิตานะคตตาปัจจุปนาจัตตาวาปะหิตาวาโอฬาริกาวาสุขุมาวาหินาวาปะนีตาวาเยตูเรสันติเกวาสะเพสังขาราเนตังมะมะเนโซหามัสมินาเมโซอัตตาทีเอวะเมตังยะทธาปูตังสัมมะปัญญายัทธะปัง ยังกินสิวิญญาณังอธิฐานาคาตาปัจจุปนังอสัตตังวาปะหิตาวาโอลาลิกังวาสุขุมังวาหีนังวาปะนิตังวายันทูเรสันติเกวะสัพพังวิญญาณังเนตังมามะเนโซหามาสมินามโซอัตตาิเอวะเมตังยถาปูตังสัมมาปัญญายะตาตาพังเอวังปัสสังภิกขเวสุตวาเริยสาวะโกลุปปสุมิงปีนิพินทัตติเวทนายะปีนิพินทัตติ สัญญาญาปีนิพินทติสังฆาเรสุปีนิพินทติวิญญาณสัมิงปีนิพินทตินิพินทางวิราชติวิราคาวิมุตติวิมุตตสัมิงวิมุตเมติยานังโหติขีนาชาติบุสิตังปัมหามาจาริยังกัตังกัลาันียังนาปรังอิทัตตายาติปะชานาติติอิทัมโมวจ่าภะกวาอัตตมานาปัญจวัคคียาปิคูปภะกวะตปัสิตัง อาภินันทุงอิมัสมินจับปานาเวยาการณาสมิงพัญญามาเนปันจวากิยานังภิกขุนังอนุปาทายาอาสเวหิจิตตานิวิมุตติสุติสาธุ